สวัสดีค่ะ พบกับโบและช่องคูเมือง Property ค่ะ และวันนี้ค่ะโบอยู่ที่โครงการหมู่บ้านวังตาลค่ะ โซนอำเภอหางดงค่ะ ซึ่งบ้านที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันในวันนี้นะคะ เขาเป็นบ้านหรูสไตล์โมเดิร์นมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ มีเนื้อที่กว้างขวางฟังก์ชันถึง 4 ห้องนอนเลยนะคะ และส่วนทำเลที่ตั้งของเขาก็ใกล้เมืองด้วย และบ้านหลังนี้ค่ะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ และในส่วนของราคาเริ่มต้นของเขานะคะ จะอยู่ที่ 11,655,000 บาทค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันแบบเต็มๆนั้นโบขอฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆจากช่องเรานะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้โบและทีมงานด้วยค่ะ ส่วนทำเลที่ตั้งของโครงการหมู่บ้านวังตาลนะคะ เขาจะตั้งอยู่เขตตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ การเดินทางจากสนามบินค่ะ 15 นาทีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็โซนนี้นะคะเขาก็จะใกล้กับแหล่งการค้ามากมายเดินทางสะดวกอย่างเช่น ถ้าเราจะไปห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่านะคะ แล้วก็บิ๊กซีแมคโครนะคะโลตัสอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง แล้วก็เขาก็จะมีแหล่งโรงเรียนนานาชาติหลากหลายโรงเรียนนานาชาติเลยอาทิเช่นโรงเรียนนานาชาติลานนา สาธิตนานาชาติ โรงเรียนคริสเตียนเยอรมันค่ะ มีมากถึง 10 แห่งเลยนะคะ ในโซนอำเภอหางดงค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนของด้านหน้าบ้านนะคะ ถนนของโครงการค่ะ กว้างถึง 8 เมตรเลยคุณผู้ชม สะดวกสบายมาก หมู่บ้านนี้นะคะ ที่โบชอบก็คือเป็นโครงการใหญ่ค่ะ เนื้อที่ดินของเขาเนี่ยมีถึงเกือบ 1,000 ไร่เลยค่ะคุณผู้ชม จุดเด่นของโครงการเนี่ยเขาจะมีต้นไม้สูงใหญ่ที่ให้ร่มเงาร่มรื่นดีมาก เวลาตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะมีครอบครัวนะคะ หลาย ๆ ครอบครัวเขาก็จะพาลูกๆมาปั่นจักรยาน หรือจูงสุนัขมาเดินเล่นรอบหมู่บ้านเลยค่ะค่ะ และบ้านของโครงการนะคะ เฟสแรกค่ะจะมีอยู่ที่ 6 หลังนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง 2 หลังสุดท้ายเท่านั้นเอง แล้วเฟสที่ 2 ที่กำลังจะสร้างจะเป็นอีก 9 หลังนะคะ เฟสนี้นะคะ เนื้อที่ดินเริ่มต้นจะอยู่ที่ 125 ตารางวาจนถึง 262 ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 256 ตารางเมตรนะคะ เฉพาะในส่วนของตัวด้านในบ้านค่ะ ไม่รวมสระว่ายน้ำและโรงจอดรถนะคะ ในส่วนของราคาค่ะ เริ่มต้นที่ 11,655,000 บาท จนถึง 16,481,000 บาทค่ะ แบบบ้านของโครงการเขาจะแบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบ A และแบบ B นะคะ ฟังก์ชันบ้านแบบ A ค่ะ จะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ เฉพาะตัวในบ้านค่ะ 256 ตารางเมตร แต่ถ้าพื้นที่ใช้สอยรวมค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็โรงจอดรถนะคะ แล้วก็ตรงระเบียงด้วยจะอยู่ที่ 382 ตารางเมตร ฟังก์ชันของเขาจะเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวระบบเกลือค่ะ ขนาด4คูณ8เมตรค่ะ ส่วนฟังก์ชันบ้านแบบ B ค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ 323 ตารางเมตรค่ะ ถ้าเป็นพื้นที่ใช้สอยรวม 472 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันบ้านจะมี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำค่ะ พร้อมสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ขนาด5คูณ9เมตร และมีพื้นที่ระเบียงกว้างขวางค่ะ แล้วก็โครงสร้างของเขานะคะ หนาแน่นมากๆเลย ทางโครงการเนี่ยใช้วัสดุที่มีคุณภาพ ก่อผนังอิฐมอญแดงถึง 2 ชั้นค่ะคุณผู้ชม หลังคาบ้านก็จะเป็นของเมทัลชีตของ SCG ค่ะ แล้วก็มีฉนวนกันความร้อนนะคะ ที่หนาเป็นพิเศษ ซึ่งตัวในบ้านเนี่ยก็จะได้รับความเย็นนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีด้วยค่ะ ด้านหน้าบ้านของเขาก็จะถูกออกแบบนะคะ ให้มีความรู้สึกแบบเป็นโมเดิร์นแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย มีกระจกช่องแสงเข้าถึงตัวบ้านได้ค่อนข้างดีค่ะ และสำหรับบ้านโครงการนี้นะคะ พัฒนาโดยบริษัท 999 Development ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้างบ้านนะคะ หลายโครงการในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงและสร้างบ้านนะคะ ที่มีคุณภาพหลากหลายโซนในจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ และแบบบ้านที่โบจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันในวันนี้ค่ะ จะเป็นแบบบ้าน Type A นะคะ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะมีที่ดินอยู่ที่ 150 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเฉพาะในบ้านนะคะ 256 ตารางเมตร แต่พื้นที่ใช้สอยรวมสระว่ายน้ำและโรงจอดรถ 382 ตารางเมตรค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันบ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ในตัว แล้วก็มีโซนจอดรถเนี่ยสามารถจอดได้ถึง 4 คัน ราคาของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 15 ล้านกับ 60,000 บาทค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะ ที่กำลังมองหาในเรื่องของการลงทุนซื้อเพื่อปล่อยเช่านะคะ ตอนนี้โครงการเรามีดีลพิเศษค่ะ โครงการจะเช่าระยะยาวนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถรับค่าเช่าต่อได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงด้านหน้าบ้านของเราตรงด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นทางหน้าบ้านแล้วนะคะ เขาก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ด้านหน้าบ้านของเขานะคะกำแพงค่ะก็จะสูงถึง 2 เมตรกว่าเลยค่ะ ในส่วนของทางเข้าบ้านตรงนี้ค่ะ พื้นทางขึ้นนะคะ ก็จะมีเนินสูงขึ้น ตรงพื้นถนนทางเข้าบ้านนะคะ ปูยาวไปจนถึงตัวบ้านเนี่ยทำด้วยวัสดุคอนกรีตฮิมไลน์ค่ะคุณผู้ชม ประตูโรงจอดรถก็จะเป็นประตูรีโมทอัตโนมัติติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมค่ะ ส่วนด้านซ้ายนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนทางเข้านะคะ เป็นทางเดินค่ะ เผื่อว่าตรงนี้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านก็เข้าทางด้านนี้ได้ มี mailbox นะคะ มี ring bell อยู่ด้านนี้ เวลาเราจะทิ้งขยะก็คือจะมีทิ้งด้านนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าบ้าน แล้วก็ยังมีพื้นที่สวนหย่อมเล็กๆนะคะ อยู่ด้านหน้านี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เข้ามาในส่วนของด้านโซนจอดรถแล้วนะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้ค่ะ พื้นที่โรงจอดรถก็สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งสวนหินนะคะ แล้วก็จะมีทั้งสวนหญ้านะคะ สีเขียวค่ะ ด้านนี้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นโซนสวนหินนะคะ ซึ่งทางโครงการเขาก็จะปูกระเบื้องให้เป็นทางเดินไปยังด้านหลังบ้านได้ค่ะ อีกมุมนึงค่ะ ก็จะมี courtyard อยู่กลางบ้านนะคะ เป็น courtyard เล็กๆ courtyard สวนหิน แล้วก็สามารถที่จะลงต้นไม้สีเขียวๆเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ อยู่กลางบ้านนะคะ เพื่อให้มีความร่มรื่น ให้รู้สึกว่าเวลาเราอยู่ในบ้านเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เข้ามาตรงโรงจอดรถในร่มนะคะโรงจอดรถในร่มเนี่ยเราสามารถที่จะจอดได้ 2 คัน แล้วก็ ด้านนอกได้อีก 2 คันสบายๆเลย ส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของสวนสนามหญ้าค่ะ สวนสนามหญ้านะคะ ก็จะมีหญ้าสีเขียวปลูกไว้ให้ และยังมีแผ่นทางเดินนะคะ ที่เราสามารถที่จะเดินนะคะ เชื่อมไปรอบบ้านได้เลยค่ะ ในส่วนของโรงจอดรถในร่มตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้เท่าทันกระแสตอนนี้นะคะ ก็น้ำมันแพงมากใช่ไหมคะ ทางโครงการค่ะก็ติดตั้งนะคะของปลั๊กไฟรองรับสำหรับเป็นรถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะคะ เป็น EV Charger ตรงด้านนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม นอกจาก EV Charger ตรงนี้แล้วนะคะ ของบ้านนี้เราก็ติดตั้ง CCTV และกล้องวงจรนะคะ ให้รอบบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของด้านในกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของทางเข้าบ้านกันเลยนะคะ ตรง step ทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็น step ขึ้น 1 ขั้นค่ะ ประตูของเขาค่ะ ก็จะเป็นประตูระบบ digital door lock นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ได้หลายฟังก์ชัน ไม่ว่าจะกดรหัสนะคะ หรือสแกนนิ้ว หรือจะใช้กุญแจก็ได้ค่ะ ในส่วนของประตูทางเข้าค่ะของเขาก็จะเป็นกรอบอลูมิเนียมหนาแน่นเลยนะคะ แล้วก็ตรงหน้ากระจกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกแบบฝ้าค่ะ พื้นที่แรกที่เราจะพบนะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องที่เป็นตู้ใส่รองเท้านะคะ ซึ่งเข้ามาแล้วเราก็จะพบกับตู้ใส่รองเท้านะคะ ก็จะ built-in นะคะ ไว้ให้ครบพร้อมเลย สามารถใส่รองเท้าได้เป็นหลายสิบสิบคู่เลยค่ะคุณผู้ชม มาพร้อมกับเบาะที่นั่งนะคะ ซึ่งเบาะที่นั่งตรงนี้ค่ะ ก็ไว้ตัดเตรียมเวลาเราเปลี่ยนรองเท้านะคะ เอาไว้นั่งรอก่อนจะออกจากนอกบ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็มุมด้านนี้ค่ะก็จะมีกระจกนะคะ ช่องแสงเข้าถึงตัวบ้านค่อนข้างดีเลย เราก็สามารถที่จะเห็นด้านหน้าบ้านได้ว่ามีใครมาหาหรือเปล่านะคะ ที่โบยืนอยู่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของ living area แล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของวัสดุพื้นของชั้นหนึ่งนะคะเขาจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตค่ะคุณผู้ชม พื้นจากถึงเพดานนะคะ จะสูงอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรค่ะ มุมนี้เขาจะทำเป็น double volume เลยค่ะ มีห้องโถงสูงเลยค่ะ และมุมนี้ค่ะก็จะเป็นโซนแรกนะคะสำหรับห้อง living area ค่ะ มีโซฟานะคะ เป็นเก้าอี้นั่งนะคะ ให้เผื่อได้อ่านหนังสือนะคะ อ่านข่าวนะคะ ใช้เวลา relax ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะเป็นมุม built-in นะคะ ตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะวางตัวหนังสือนะคะ หรือชั้นวางของแล้วก็เครื่องประดับอย่างเช่นรูปภาพได้ค่ะ ด้านใต้นี้นะคะก็จะมีที่เก็บของให้ ก็จะมีชั้นวางของให้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบระบบ soft close ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะถัดเข้ามาค่ะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ในส่วนของ living area ค่ะ ซึ่งบรรยากาศในบ้านหลังนี้นะคะเขาก็จะตกแต่งด้วย wallpaper ค่ะ ซึ่งเป็น wallpaper สีครีมนะคะ ดูแล้ว relax ค่ะ อยู่ในบ้านแล้วก็รู้สึกสบายตาค่ะคุณผู้ชม มุมนี้มุมถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะมีเซตโซฟาเตรียมไว้ให้ครบพร้อมเลย สามารถรองรับได้ถึง 4 ท่านสบายๆเลยค่ะคุณผู้ชมโบก็ชอบมากเลยค่ะ เราสามารถที่จะใช้เวลา relax กับครอบครัวนะคะ ได้ดูหนังดูทีวีด้วยกันค่ะ ตรงข้ามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้หรือชั้นวางทีวีที่เป็นแบบ built-in ค่ะคุณผู้ชม มาพร้อมกับทีวีขนาดใหญ่นะคะ 55 นิ้วเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะคะ ของบ้านทั้งหลังเนี่ยเราก็จะติดตั้งไว้ให้ครบเลยค่ะ จะเป็นระบบ ฝังฝ้าเพดานนะคะ 4 ทิศทางค่ะของ Haier ค่ะคุณผู้ชม ค่ะและเชื่อมต่อจากโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ขยับเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งโซนรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารขนาดใหญ่เลย ซึ่งโต๊ะของเขาก็จะเป็นโต๊ะหินอ่อนค่ะ รองรับได้ถึง 8 ท่านเลย มุมนี้นะคะโซนรับประทานอาหารเราก็สามารถที่จะเห็นวิวนะคะ นอกบ้านค่ะ ซึ่งตัวบ้านนะคะก็จะถูกตกแต่งด้วยกระจกรอบทิศทางเลยค่ะทำให้มีช่องแสงเข้าถึงได้ดีเลยค่ะ และเชื่อมจากโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ มายังด้านนี้ค่ะ ก็จะมุมโปรดของคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านแล้วนะคะ ที่ชอบทำอาหารค่ะ ซึ่งครัวของที่นี่นะคะเขาก็ built-in ตกแต่งแบบครัวตะวันตกนะคะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์นะคะ ซึ่งเป็น top หินแกรนิตขนาดใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะฟังก์ชันครบครันมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีมาพร้อมกับตัวเครื่องล้างจานนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็อ่างล้างจานตรงนี้ค่ะ มีให้ถึง 2 หลุมด้วยกันค่ะ มุมนี้นะคะ เวลาเราล้างจานไปเราก็สามารถเห็นวิวบรรยากาศด้านนอกนะคะ จะเป็นโซนสระว่ายน้ำค่ะ ถัดเข้ามาทางด้านนี้ค่ะ ก็เตรียมไว้ให้นะคะสำหรับตู้อบค่ะ คุณแม่บ้านที่ชอบทำเบเกอรี่นะคะ มีให้พร้อมเลย แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะมีเตาแก๊สไฟฟ้าไว้ให้ถึง 4 หัวมาพร้อมกับ hood ดูดควันค่ะ แล้วก็ไมโครเวฟให้ครบพร้อม ตรงห้องครัวของเขาเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็น built-in แบบ high gloss นะคะคุณผู้ชม ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่เลยมีถึง 2 ประตูค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างของบ้านหลังนี้นะคะ มาให้ครบพร้อมเลยแล้วก็เป็นของใหม่หมดเลยค่ะ ค่ะมีครัวแบบตะวันตกแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับบ้านเราก็คือครัวไทยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ทางโครงการนะคะเขาก็แบ่งแยกโซนไว้ให้ค่อนข้างดีเลยค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวไทยก็จะมีประตูนะคะ ปิดกั้นไว้ให้ค่ะ แยกแบ่งส่วนสัดส่วนดีค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นมุมของโซนซักล้างด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งเครื่องซักผ้าและก็เครื่องอบผ้าไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ โซนห้องครัวไทยนะคะ เราสามารถที่จะทำอาหารนะคะ แบบกินแรงๆได้อย่างจุใจเลยค่ะ ติดตั้งเตาแก๊สไปให้ 2 หัว มาพร้อมกับฮูดดูดควัน แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่างล้างจานมีให้ 1 หลุมค่ะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่จะผลักออกไปเนี่ยเป็นมุมด้านหลังบ้าน ซึ่งมุมนี้ค่ะเขาก็จะเป็นมุมสำหรับห้องของคุณพี่แม่บ้านด้วยนะคะ หรือเอาไว้เผื่อถ้าคุณผู้ชมแบบไม่ได้มีพี่แม่บ้านจะทำเป็นห้องเก็บของอีกมุมหนึ่งก็ยังได้เลยค่ะ ตอนนี้ทางโครงการเราทำเป็นห้องเก็บของนะคะ แต่ห้องนี้ค่ะฟังก์ชันของเขาก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ เผื่อว่ามีพี่แม่บ้านหรือพี่คนสวนที่จะให้เขาอยู่ประจำเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ แล้วก็มุมด้านข้างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีเตรียมไว้นะคะ เป็นก๊อกสนามเผื่อว่าเราอยากจะ ใส่สายยางนะคะ ไว้รดน้ำต้นไม้หรือล้างพื้นตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีทางเดินไปยังโซนสระว่ายน้ำค่ะคุณผู้ชมก็จะมีกระเบื้องทางเดินเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ จากกำแพงนะคะ ห่างจากตัวบ้านเนี่ยก็จะประมาณเมตรกว่าๆค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในต่อกันเลย แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนะคะของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นมุมด้านนอกนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ ประตูของเขาเนี่ยก็สั่งทำพิเศษเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าวัสดุที่ใช้นะคะ เป็นของที่มีคุณภาพอย่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ ที่ล็อกถึง 3 ขั้นด้วยกันค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึงอย่างเวลาหรือมีลมมาแรงๆนะคะเขาก็จะไม่สั่นคลอนกับครึ่งครึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมี step ล็อกเนี่ย3จุดด้วยกันเลยค่ะคุณผู้ชม และมุมด้านนอกนะคะ ก็สวยไม่แพ้กับด้านในบ้านเลยค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนไว้สำหรับ relax รับประทานอาหารนอกบ้านได้ค่ะ เผื่อเราเบื่อด้านในแล้วนะคะ อยากจะมารับลมเย็นๆรับแสงอาทิตย์ด้านนอกค่ะ ซึ่งโต๊ะรับประทานอาหารก็จะเป็นโต๊ะเซตไม้หวายเทียมค่ะ แล้วก็จะรองรับได้ถึง 6 ท่านเลยค่ะ ติดตั้งพัดลมเพดานไว้ให้นะคะ คุณผู้ชม ด้านซ้ายนี้ค่ะ ก็ยังมีมุม relax นะคะ เผื่อว่าเราจะอยากสังสรรค์กับครอบครัวนะคะ ใช้เวลาช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะ มุมนี้ค่ะก็จะเป็นเก้าอี้บาร์นะคะ เราสามารถที่จะดื่มน้ำสมูทตี้ดื่มทำกาแฟ หรืออะไรเป็นมุมแบบเครื่องดื่มได้ มีเก้าอี้บาร์นะเป็นเก้าอี้หวายเทียมเช่นกันค่ะค่ะ แล้วก็เดินถัดเข้ามาค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนของด้านนอกแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังมีเซตโซฟาแบบกลมนะคะ เป็นเซตโซฟาหวายเทียมเช่นกันค่ะ เตรียมไว้ให้นะคะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถได้รับแสงอาทิตย์ได้รับลมได้เต็มๆเลยค่ะ มุมนี้ค่ะก็จะมีตัวของเตียงนอนอาบแดดไว้ให้นะคะถึง 3 ที่ด้วยกันค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำของโครงการค่ะ จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรค่ะ ยาว 8 เมตรค่ะ แล้วก็ลึกนะคะ 1.2 จนถึง 1.5 เมตรค่ะคุณผู้ชม ข้างสระว่ายน้ำนะคะ เราสามารถทำกิจกรรมบาร์บีคิวหรือจะเต้นออกกำลังกายทำโยคะพื้นที่ตรงนี้ยังได้เลยค่ะคุณผู้ชม มีพื้นที่เหลือๆเยอะเลย มาเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนล้างตัวค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมี shower นะคะ อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ ในส่วนของสนามนะคะ ซึ่งทางโครงการค่ะ เราก็ติดตั้งระบบสปริงเกอร์รดน้ำอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมหายห่วงเลยค่ะ ว่าจะดูแลสวนยังไงบางทีเราไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้เราก็ติดตั้งระบบอัตโนมัติให้ แล้วก็มีในส่วนของ ตัวไฟสนามนะคะ มีให้ทั้งรอบบ้านเลยค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ เราก็สามารถเปิดไฟได้เห็นบรรยากาศแบบ warm ๆนะคะ สีส้มๆ อบอุ่นมากเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะก็จะเป็นห้องระบบของสระว่ายน้ำนะคะ ทางโครงการนะคะเขาก็ใส่ใจเป็นพิเศษเลยเขาเข้าใจว่าไม่อยากให้ทางลูกค้าเนี่ยนะคะ ได้รับได้ยินเสียงเวลาที่ห้องเครื่องเขาทำงาน เขาก็จะใส่โฟมนะคะ หนาแน่นมากเลยค่ะ ที่จะแบบเวลามีเสียงในห้องเครื่องเขาทำงานเนี่ย มันจะคนในบ้านจะไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ อย่างที่โบแจ้งนะคะ ฟังก์ชันของชั้นล่างค่ะเขาจะมี 1 ห้องนอนและมีห้องน้ำในตัว แล้วก็อีก 1 ห้องน้ำสำหรับห้องรับแขกนะคะ โซนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนห้องน้ำของห้องรับแขกค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบ powder room ค่ะ ไม่มีโซนอาบน้ำนะคะ ถัดเข้ามาค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ห้องนี้ค่ะก็ไว้ตัดเตรียมไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้สูงอายุที่ไม่ต้องขึ้นบันไดนะคะ ห้องนี้ค่ะก็จะมีให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเครื่องปรับอากาศค่ะ แล้วก็พัดลมเพดานค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำนะคะเขาก็จะมีทั้งโซนอาบน้ำด้วยค่ะ เป็น shower box นะคะที่กั้นไว้ให้ โถสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้าของห้องนี้เขาก็จะใช้ของแบรนด์น้ำเช่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมชั้น 2 นะคะ แวะตรงนี้อีกนิดนึงก็จะเป็นโซนห้องเก็บของค่ะ ซึ่งห้องเก็บของของเขานะคะ ก็จะอยู่ใต้บันไดนะคะ คุณผู้ชมสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ค่ะในส่วนของทางขึ้นชั้น 2 นะคะ ตรงราวบันไดของเขานะคะ โครงสร้างบันไดก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ แล้วก็ปิดผิวด้วยพื้นไม้จริงนะคะ เป็นพื้นไม้เต็งค่ะ แล้วก็ส่วนของราวบันไดค่ะ ก็จะเป็นราวบันไดโครงเหล็กนะคะ โครงสร้างหนาแน่น แล้วก็ตรงราวจับก็จะเป็นไม้จริงด้วยเช่นกันค่ะ ฟังก์ชันของชั้น 2 ค่ะ เขาก็จะมี living area ให้อยู่ด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ พื้นของชั้น 2 นะคะ วัสดุที่เขาใช้จะเป็นพื้นไวนิลนะคะ ซึ่งก็แข็งแรงทนทาน แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยระยะยาวค่ะ หรือโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทำความสะอาดแล้วก็รักษาง่ายด้วยค่ะ พื้นที่แรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน living area ของชั้น 2 เป็นมุมของ Family ค่ะ แบ่งโซนกันก็ได้นะคะ ชั้นล่างบางทีอยากจะดูซีรีส์ชั้นบน คุณพ่ออยากจะดูบอลนะคะ ก็แบ่งโซนกันชัดเจน โซนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเซตโซฟานะคะ ขนาดใหญ่นะคะ รองรับได้ถึง 6 ท่านสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ติดตั้งนะคะพัดลมเพดานไว้ให้ มีเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อมค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะวางทีวีนะคะ หรือเป็น shelf วางของขนาดใหญ่เลยค่ะ มีลิ้นชักไว้ให้ครบครันเลยนะคะวอลเปเปอร์ของชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับชั้นล่างค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้ค่ะเขาก็จะมีกระจกนะคะ เปิดออกไปสู่ระเบียงด้านนอกค่ะ อย่างชั้น 2 ก็เช่นกันค่ะ คุณผู้ชมเขาจะมีกระจกรอบทิศทางเลย สามารถที่จะเปิดนะคะ รับลมนะคะ หรือช่องแสงเข้าถึงได้ทั่วบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชม มุมนี้ค่ะ พื้นระเบียงด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่เนี่ยให้เราสามารถที่จะมา relax ด้านนอกได้ค่ะ ก็จะมีเซตเก้าอี้นะคะ ไว้ให้เป็นเก้าอี้หวายเทียมค่ะ ให้เราได้ดูบรรยากาศนะคะ ซึ่งตอนที่โบมาถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือฝนตกเพิ่งหยุดเองค่ะ คุณผู้ชม เราก็ได้เห็นนะคะ บรรยากาศลมเย็นดีข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะมีต้นไม้สีเขียวนะคะ ล้อมรอบบ้านเราเลยค่ะ ค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนกัน ห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่เราจะรับชมนะคะ จะเป็นห้อง Master Bedroom เลยค่ะ ด้านนี้เลย เข้ามาแล้วในโซนที่จะพบนะคะ ของห้องนอน Master Bedroom ก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวค่ะ Walk-in Closet Built-in ให้สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็น Counter Island ที่เอาไว้เก็บของประดับนะคะ แหวนนาฬิกานะคะ อยู่โซนด้านนี้ได้ค่ะ แล้วก็แบ่งโซนนะคะ ซ้ายขวานี่นะคะ ก็คนละมุมได้เลยค่ะ built-in นะคะ เป็นกระจกค่ะ ซึ่งเวลาเราใส่เสื้อผ้าเข้าไปเราก็จะเห็นได้เลยว่าชุดไหนสีไหนอยู่ตรงไหนนะคะ คุณผู้ชม ด้านนี้ถัดเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำของห้อง Master Bedroom เขาก็จะพิเศษกว่าห้องอื่นที่จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ ส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์นามเช่นกันค่ะ มีอ่างล้างหน้า His and Her นะคะ มีให้ถึง 2 โซนค่ะ แล้วก็ยังมีโซนอาบน้ำนะคะมีกระจก temper กั้นไว้ค่ะ ทั้ง shower rain และฝักบัวอาบน้ำค่ะคุณผู้ชม เดินออกจากโซนห้องแต่งตัวแล้วนะคะ มายังโซนห้องนอนกันค่ะ ซึ่งโซนห้องนอนนะคะ ก็มีพื้นที่ที่ OOR เลยค่ะ มีพื้นที่เยอะเลยค่ะ มาพร้อมกับเซตเตียงนอน 6 ฟุตนะคะแต่เตรียมไว้ให้ครบพร้อมค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายขวาค่ะ ก็มีโต๊ะข้างเตียงไว้ให้ครบพร้อมเช่นกันค่ะคุณผู้ชม ด้านบนก็มีกรอบรูปตกแต่งไว้ให้ ส่วนตรงข้ามกับเตียงนอนตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางทีวีและทีวีเตรียมไว้ให้นะคะ เป็นทีวี 50 นิ้วค่ะ แล้วก็ built-in เป็นโซนชั้นวางหนังสือมีมุมทำงานนะคะ ส่วนห้องนอนห้องนี้ค่ะ เขาจะหันหัวไปทางด้านทิศเหนือนะคะ คุณผู้ชมมีแสงเข้ามาค่อนข้างดีเลยค่ะ มีกระจกให้รอบทิศทางนะคะ เราไม่อยากเปิดไฟหรืออยากจะได้แบบอากาศข้างนอกเข้ามานะคะ เราก็เปิดประตูกระจกตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินเชื่อมค่ะ ไปยังระเบียงด้านนอกได้ค่ะ เช้ามานะคะ มารับบรรยากาศธรรมชาติ Energy ดีๆ ตรงนี้ค่ะ รับลมรับแสงได้ดีเลย ออกจากห้อง master นะคะ มายังโถงทางเดินตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโถงทางเชื่อมไปยังห้องนอนที่ 2 นะคะ ห้องนอนที่ 2 จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับลูกชายหรือลูกสาวก็ได้นะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน 5 ฟุตค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงให้ 2 ฝั่งค่ะ มีเครื่องปรับอากาศและพัดลมเพดานให้นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าของเขาค่ะ ก็จะเป็นโทนสีขาวค่ะคุณผู้ชม มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ สีขาวเช่นกัน ห้องน้ำของเขาอยู่ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีโซนอาบน้ำนะคะ แบ่งไว้แยกชัดเจนเลยค่ะ โซนอาบน้ำก็จะมีกระจก temper กั้นไว้นะคะ มีทั้ง shower rain ฝักบัวอาบน้ำค่ะ สุขภัณฑ์ของห้องนี้ก็จะใช้เป็นของแบรนด์น้ำเช่นกัน ออกจากห้องนอนที่ 2 นะคะ มายังห้องนอนที่ 3 ห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ห้องนอนที่ 3 ก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ห้องนอนนี้ก็ถือว่าเกือบเกือบจะไซส์เท่ากับห้องนอน master เลยนะคะ คุณผู้ชม ห้องนี้ค่ะเขาก็จะอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเซตเตียงนอนนะคะ 6 ฟุตเลยค่ะ เตียงหรือเฟอร์นิเจอร์ของห้องนี้เนี่ยเขาจะถูกตกแต่งด้วยโทนสีขาวนะคะ ด้านนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าค่ะ คุณผู้ชมเป็นตู้เสื้อผ้า สามารถที่จะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องปรับอากาศ มีพัดลมเพดานไว้ให้ค่ะ มุมด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนชั้นวางทีวี ลิ้นชักวางทีใส่ของนะคะ มีมุมนั่งทำงาน นั่งทำการบ้านนะคะ เผื่อว่าถ้าไว้ห้องนี้สำหรับคุณลูกนี่ก็จะมีโต๊ะการทำการบ้านให้ด้วย และห้องนี้ก็ยังมีกระจกช่องแสงนะคะ เข้าถึงได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีหน้าบ้านเผื่อมีใครมาหาไหมนะคะ จากตรงนี้ค่ะมายังอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่จะวางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ห้องน้ำของเขาก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวเลยค่ะ มีกระจก temper กั้นโซนอาบน้ำไว้ มีทั้ง shower rain ฝักบัวอาบน้ำสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้า ก็เป็นของแบรนด์นามค่ะ ออกจากโซนห้องน้ำแล้วนะคะ ห้องนี้เขาก็จะพิเศษที่มีระเบียงด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเดินออกมารับบรรยากาศด้านนอกได้ค่ะ มุมนี้เขาก็จะมีต้นไม้นะคะที่อยู่กลางบ้านค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย ส่วนของพื้นที่ระเบียงของห้องนอนที่ 3 ตรงนี้นะคะ เขายังสามารถที่จะเห็นนะคะตรง living area ด้านล่างได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม และเราก็ชมคลิปกันจนจบแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะโบสรุปให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาตั้งอยู่เขตตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่จากสนามบิน 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินของเขาจะอยู่ที่ 150 ตารางวา มีถึง 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และราคาบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 15 ล้านกับอีก 60,000 บาทค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะนัดหมายติดต่อนัดชมโครงการนะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรืออยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ และอยากติดตามอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ บ้านที่ดินคอนโดค่ะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ www.kumuangproperty.com ค่ะ วันนี้โบก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบและทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ